โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดเลยนะครับ ได้เคาะวันประกาศผลผ่านไม่ผ่านออกมาแล้วนะครับ ว่าภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับเป็นรอบตัดสินนะครับ เป็นรอบตัดสินเตรียมที่จะประกาศนะครับ การใช้งานบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ ท่านจะรู้ผลนะครับ ว่าท่านเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ซึ่งในครั้งก่อนที่ประกาศผลออกมาเป็นการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติเพียงเท่านั้นนะครับ ว่าท่านเนี่ยมีคุณสมบัตินะ ในการให้ทางภาครัฐเนี่ยนำข้อมูลของท่านไปทำการตรวจสอบนะครับ ทางภาครัฐจะนำข้อมูลของท่านเนี่ยไปตรวจสอบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ข้อมูล รายครอบครัวนะครับ แล้วก็นำข้อมูลต่างๆเนี่ยไปตรวจสอบกับกรมสรรพากรนะครับ ตรวจสอบกับสำนักงานประกันสังคม แล้วก็ตรวจสอบกับทางธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ที่ส่งมานะครับ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ รวมบุตรด้วย รวมคู่สมรสด้วยนะครับ เพราะการตรวจสอบข้อมูลจะต้องตรวจสอบทั้งรายบุคคล และตรวจสอบคู่สมรสและก็บุตรด้วยนะครับ ตรงนี้มีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่จุดแปด ล้านนะครับ ท่านดูจำนวนตรงนี้เอาไว้นะ ท่านที่ยื่นแล้วคุณสมบัติ ท่านพร้อมที่จะให้รัฐตรวจสอบ นั่นหมายความว่าจำนวน ยี่สิบสี่จุดแปด ล้านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเราเราจะไปติดตามในข่าวถัดไปนะครับ รอติดตามในข่าวที่สามนะครับ ข่าวที่สามจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ว่า ในจำนวน ยี่สิบสี่จุดแปด ล้านเนี่ยนะครับ ท่านจะผ่านทั้ง ยี่สิบสี่จุดแปด ล้านเลยไหมอ่ะ ผมให้ท่านลองคิดดูว่า ยี่สิบสี่จุดแปด ล้าน ตามจำนวนที่ ผ่านคุณสมบัติเพื่อที่จะให้ภาครัฐใช้ในการตรวจสอบเนี่ย ท่านคิดว่า ท่านจะผ่านกันทุกคนไหม ทั้ง ยี่สิบ กว่าล้านไหมอ่ะ อันนี้ผมให้ท่านลองคิดดูก่อนนะ มันจะต้องมีออกสองหน้าแน่นอน ไม่หน้าใดก็หน้าหนึ่ง สำหรับคนที่ผ่านและคนที่ไม่ผ่าน บางคนอาจจะผ่านก็จะดีใจ นะครับ ก็ผ่านก็สามารถใช้สวัสดิการได้เลย แต่บางคนที่ไม่ผ่านเนี่ยนะครับ จะต้องดำเนินการอย่างไร เดี๋ยวท่านมาติดตามในข่าวที่สามนะครับ ซึ่ง ในเรื่องนี้ในเรื่องของการประกาศผลตรงนี้ เมื่อ มีการประกาศผลออกมานะครับ ท่านจะสามารถตรวจสอบ ได้ทั้งสาม ตำแหน่ง หรือตรวจสอบได้ทั้งสามรูปแบบนะครับ เรียกว่าสามรูปแบบกันละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า ท่านสามารถตรวจสอบในรูปแบบใดได้บ้างนะครับ ทางภาครัฐเนี่ยก็เตรียมตัวพร้อมเต็มที่แล้วว่า ข้อมูลมันเยอะจริงๆ ก็เลยทำให้ผลเนี่ยประกาศเลื่อนล่าช้าออกไปนะครับ ก็ต้องขอสวัสดี ทุกท่านที่เข้ามารับชมในณขณะนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับ พี่อรุณนะพี่อานนท์พี่อานนท์นะครับพี่อานนท์นะครับ เขาถามว่า กมสามนะครับขอเมื่อไรประกาศใช้คะอ๋อ ทุกคนรอมีความจำเป็นนะครับต้องใช้เงินรอนานมากๆอ๋อเดี๋ยวผมจะไปติดตามให้นะครับกมสามเนาะอันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปติดตามให้นะครับพี่อานนท์นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยว คอยติดตามช่องของนายเอกไว้เดี๋ยวผมจะไปติดตามเรื่องนี้ให้นะครับคุณพี่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าช่องทางนะครับในการ ประกาศผลนะครับตรงนี้มีการเพิ่มเติมมาให้แล้วนะครับแล้วก็ ช่องทางที่ท่านใช้กันประจำอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งซึ่งหลายคนเนี่ยโอ้รู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นช่องทางอะไรนะครับก็มาย้ำชัดอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็คือช่องทางในการตรวจสอบนะครับก็คือช่องทางผ่านทางเว็บไซต์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับและอีกช่องทางหนึ่งนะครับอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสำหรับคนที่สามารถเข้าไปตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์ก็เข้าทางสองเว็บไซต์นี้ได้ทันทีนะครับ ช่องทางที่สองนะครับเป็นช่องทางการเดินทางไปตรวจสอบด้วยตนเองนะครับช่องทางแรกผ่านทางเว็บไซต์ช่องทางที่สองท่านเดินทางไปที่หน่วยงานที่รับลงทะเบียนท่านนั่นแหละนะครับอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นไม่จำเป็นจะต้องกลับไปที่ภูมิลำเนาหรือจะต้องกลับไปที่บ้านเกิดของท่านท่านทำงานอยู่ที่ไหนอยู่ใกล้ที่ไหนเดินทางไปตรวจสอบได้ที่นั่นผมเชื่อได้ว่าหลายคนไม่สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้นะครับหลายคนไม่สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้หรือบางครั้งอาจจะไม่สะดวกนะครับในการตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ก็ให้เดินทางไปที่ เจ็ดหน่วยงานได้แก่ธนาคารออมสินนะครับธนาคารธกส ธนาคารกรุงไทยแล้วก็ คลังจังหวัดนะครับแล้วก็อำเภอทุกอำเภอนะครับแล้วก็สำนักงานเขตกรุงเทพนะครับและสุดท้ายนะครับศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับตรงนี้ ผมเชื่อได้ว่าหลายคนอยู่ในพื้นที่นะครับแตกต่างกันไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับท่านสะดวกตรงจุดไหนให้ท่านไปตรวจสอบข้อมูลได้ที่ตรงจุดนั้นได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคนที่ไม่ สามารถเดินทางได้นะครับตรงนี้ก็จะ ง่ายสำหรับคนที่ ใช้งานโทรศัพท์นะครับสามารถตรวจสอบข้อมูลนะครับ ผลการลงทะเบียนว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยนะครับได้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับก็มีมีทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ห้า แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ นะครับและสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับและสุดท้ายนะครับเป็น เอ่อ call center ของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นะครับอันนี้ท่านคุ้นเคยกันอยู่แล้วโทรไปบางทีมันอาจจะล่าช้าแล้วก็มีกดเบอร์ไปหลายๆต่อตรงนี้นะครับแต่ก็ เป็นช่องทางหนึ่งที่สะดวกแล้วก็ง่ายนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ไม่สามารถเข้าเว็บไซต์แล้วก็ไม่สามารถเดินทางไปตรวจสอบได้ที่สำนักงานนะครับด้วยตนเองนั่นเองนะครับ สำหรับในเรื่องของการเตรียมตัวนะครับถ้าท่านประกาศผลออกมาแล้วในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะครับก็เขาก็ย้ำชัดมานะครับทาง โครงการก็ได้ย้ำชัดมาว่าเนี่ยนะครับภายในวันที่สามสิบเอ็ดอย่างแน่นอนนะครับก็คือ สิ้นเดือนนี้นะครับสามสิบเอ็ดนี้รู้กันทุกท่านทุกคนและทีนี้จะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับขั้นตอนต่อไปสำหรับคนที่ผ่านนะครับท่านก็นำบัตรประชาชนในรูปแบบสมาร์ทการ์ดนะครับที่ยังไม่หมดอายุนะครับไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนะครับออมสินธกสทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นทำการยืนยันเมื่อทำการยืนยันแล้วก็ จะผ่านแล้วนะครับตรงนี้ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นท่านก็จะสามารถใช้งานบัตรประชาชนแทนบัตร สวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าได้ทันทีนะครับสำหรับคนที่ไม่ผ่านนี่แหละนะครับผมเชื่อได้ว่าหลายคนที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับก็จะเป็นผู้ที่ ไม่ผ่านเกณฑ์เป็นจำนวนหลายล้านกันเลยทีเดียวแหละนะครับจำนวนหลายล้านกันเลยทีเดียวแหละท่านเนี่ยจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วแหละว่าท่านอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ผ่านจะต้องดำเนินการอย่างไรก็ให้ไปยื่นอุทธรณ์นะครับ เบื้องต้นนะครับน่าจะให้ยื่นอุทธรณ์ส่งผลต่างๆเพิ่มเติมผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็รอฟังผลซ้ำภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ สำหรับในเรื่องของอ่าการลงทะเบียนนะครับ ต่างๆแล้วเนี่ยลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ไปยืนยันตัวตนเนาะประกาศผลเสร็จยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนเสร็จท่านไม่ต้องทำอะไรแล้วท่านก็เตรียมตัวใช้บัตรได้เลยนะครับในวันที่หนึ่งมีนาคมนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ยื่นอุทธรณ์ยังไม่ผ่านนะครับ นะครับก็น่าจะต้องมีการเยียวยาอะไรต่างๆเนี่ยต้อง จัดทำนะครับการยื่นอุทธรณ์ต่างๆภายในเดือนกุมภาพันธ์ให้แล้วเสร็จนะครับถ้าท่าน ยื่นอุทธรณ์แล้วผลประกาศออกมาว่าท่านเนี่ยผ่านภายในเดือนกุมภาพันธ์เนาะนะครับ ซึ่งก็จะมีผลมาถึงเดือนมีนาคมท่านก็จะสามารถใช้งานบัตรได้ทันทีนะครับใช้งาน บัตรประชาชนได้ทันทีนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องของการประกาศผลนะครับ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผมก็จะขอสรุปและเน้นย้ำให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของวันประกาศผลยังไม่ออกมาแน่ชัดนะครับแต่ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้รู้อย่างแน่นอนนะครับเมื่อวานผมได้ทำคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วว่า สามสิบเอ็ด รู้แน่แน่นอนนะครับ ก็ถ้าประกาศผลออกมาเมื่อไรนะครับท่านจะต้องปฏิบัติตัวและเตรียมตัวอย่างไรก็คือสำหรับคนที่ผ่านนะครับท่านก็ไปทำการยืนยันตัวตนที่ธนาคาร กรุงไทยธนาคารธกสและธนาคารออมสินนะครับนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ผ่านนะครับท่านก็ต้องทำการยื่นอุทธรณ์เดี๋ยวช่องทางต่างๆในการยื่นอุทธรณ์นะครับอาจจะมีเพิ่มเติมมานะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมเชื่อได้ว่าคนที่จะวุ่นวายนะครับที่สุดคนที่จะสับสนที่สุดก็คือคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นี้แหละนะครับ คนที่ไม่ผ่าน ในการใช้สิทธิ์นี่แหละนะครับท่านจะต้องคอยติดตามข่าวสารให้ดีว่า ถ้าไม่ผ่านแล้วเนี่ยท่านจะต้อง ทำการยื่นอุทธรณ์เนี่ยทางช่องทางไหนบ้างนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับผ่านทางช่องทางผ่านเว็บไซต์นะครับ และอาจจะมีช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบต่อไปนะครับสำหรับคนที่ผ่านแล้วนะครับก็เตรียมตัวนะครับใช้นะครับสิทธิ์ในวันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปได้เลยนะครับทีนี้ในวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยนะครับจะได้เจ็ดร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมาคอยติดตามกันต่อนะครับต้องมาคอยติดตามกันต่อก็สามารถติดตามผมได้ในทุกๆเช้านะครับเดี๋ยวผมจะนำข่าวสารมาเล่าให้ทุกท่านทราบมาแชร์ข่าวให้ทุกท่านทราบนั่นเองนะครับ